บนโซเชียลมีการแชร์ว่าพบสุนัขติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย หืม ชัวร์เหรอ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามเรื่องนี้กับคณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ที่เขาแชร์กันว่าพบสุนัขติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย จริงไหมครับ
เคสที่มีการแชร์กันเกิดจากการที่เราไปซักประวัติมีเจ้าของนะครับที่นำสุนัขมาตัดขาเนื่องจากเป็นมะเร็งวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา แต่วันที่ ยี่สิบเก้า เนี่ยตัวเจ้าของไม่ได้มา หลังจากมีการผ่าตัดขาเสร็จแล้วเพื่อนบ้านซึ่งนำสุนัขมาตัดขาก็ได้แจ้งให้กับคุณหมอฟังว่าเจ้าของติดโควิดหมอก็เลยต้องทำการสอบสวนโรคเพิ่มนะครับว่าเจ้าของคนนี้มาคณะเมื่อไหร่ก็มาวันที่ ยี่สิบสาม ทีนี้มันถึงเรื่องสุนัขนะครับเจ้าของมีประวัติว่าป่วยเพราะฉะนั้นวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับหลังจากผ่าตัดเสร็จช่วงเย็นทีมงานของศูนย์โรคอุบัติใหม่อุบัติซ้ำนะครับก็มีการป้ายสวอปจากจมูกก้นจากปากไปตรวจดูเราก็ไม่พบว่าสุนัขมีการติดเชื้อสุนัขก็ได้ถูก release ออกไปเพื่อที่ไปทำแผลที่คลินิกของเอกชนแต่ว่าเราก็ต้องมีการเฝ้าระวังแนวปฏิบัติของเราคือต้องไปการเก็บตัวอย่างเพิ่มเติมปรากฏว่าวันที่สามพฤษภาที่ผ่านมาเราตรวจพบปริมาณไวรัสไม่ได้สูงมากเราก็ไม่มั่นใจก็ไปเก็บต่อต่อวันที่สี่เราพบปริมาณไวรัสที่ตัวที่ป้ายจมูกสูงถึงระดับที่เราคิดว่าอันนี้คือผลบวกงั้นตรงนี้เองเนี่ยก็เลยมีการแจ้งตัวเจ้าของแล้วก็มีการแจ้งของคลินิกเอกชนตรงนี้ว่าสุนัขเนี่ยมีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า
แล้วทางคณะมีการดำเนินการต่อยังไงบ้างครับ
เช้าวันนี้เนี่ยก็ไปรับจากที่คลินิกนั้นตรงนี้เองเนี่ยโรงพยาบาลสัตว์ของจุฬาเองนะครับซึ่งเรามีส่วนของศูนย์ฝึกนิสิตอยู่ที่นครปฐมก็มีตัวของโรงพยาบาลสัตว์แล้วก็มีโซนที่เราเป็นห้องกักโรคนั้นตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นสุนัขที่เราต้องเฝ้าระวังตรงนี้ก็ถือว่าเราให้ความดูแลนะครับในเรื่องของคุณภาพของชีวิตของเขา
ที่ผ่านมามีการพบสัตว์ติดเชื้อโควิด สิบเก้า บ้างไหมครับ
โรคของโควิด สิบเก้า นะครับที่แพร่จากคนเนี่ยสามารถแพร่ไปถึงตัวมิงแมวนะครับหรือสิงโตหรือแม้แต่สัตว์ตระกูลลิงไม่ว่าจะเป็นกอริลลานะครับงั้นเคสพวกนี้เนี่ยจะมีว่าเขาสามารถแพร่จากคนสู่สัตว์ได้
อาการของสัตว์เลี้ยงที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นยังไงครับ
ในสัตว์ไม่ว่าจะเป็นตัวสุนัขที่มีรายงานมาในอดีตเนี่ยไม่ค่อยมีอาการในแมวเองก็จะมีอาการทางระบบทางเดินหายใจเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้มากและส่วนมากสัตว์พวกนี้เนี่ยก็จะฟื้นตัวขึ้นมาได้ส่วนเคสที่มีการแชร์กันตอนนี้เราพบว่าเริ่มมีอาการทางระบบทางเดินหายใจซึ่งตรงนี้เองเนี่ยคุณหมอก็นอกจากดูแลแผลผ่าตัดแล้วก็ดูแลรักษาตามอาการ
แล้วเชื้อโควิด สิบเก้า จากสัตว์เลี้ยงสามารถแพร่เชื้อมาสู่คนได้ไหมครับ
มีรายงานอยู่แค่รายงานเดียวคือจากตัวมิงเข้าสู่คนแต่รายงานในสัตว์ตระกูลอื่นที่จะกลับเข้าสู่คนยังไม่มีรายงานนะครับเพราะว่าเท่าที่เราพบไม่ว่าจะเป็นสุนัขหรือแมวเนี่ยปริมาณไวรัสค่อนข้างที่จะน้อย
อาจารย์ย้ำว่าโอกาสที่สัตว์จะติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั้นมีน้อยมากครับ
ประชาชนหรือผู้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงทุกคนเนี่ยอย่าเพิ่งตื่นตระหนกเพราะโอกาสเนี่ยมันน้อยมากไม่ได้ติดง่ายๆนะครับแต่ในกรณีของเคสที่มีการแชร์กันเป็นสุนัขที่ อายุมากแล้วก็เพิ่งผ่าตัดแล้วก็เป็นมะเร็งงั้นโอกาสของการรับโรคเนี่ยอาจจะสูงกว่าสุนัขทั่วไป
แล้วเราควรจะดูแลสัตว์เลี้ยงของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ยังไงครับ
จุดที่สำคัญเมื่อเจ้าของติดเชื้อตัวของสัตว์เลี้ยงเราไม่แนะนำให้มีการเคลื่อนย้ายหรือเอาไปฝากให้เขาอยู่ที่เดิมเขาจะได้คุ้นเคยกับสถานที่แล้วก็อาจจะต้องไหว้วานญาติพี่น้องหรือเพื่อนบ้านไปให้อาหารและน้ำแต่ทุกครั้งที่ไปก็คือต้องป้องกันตัวเองนะครับโดยการใส่ถุงมือใส่แมสหรือบางคนที่มีเรื่องของแว่นตาหรือ goggle ก็จะดีมากขึ้นก็คือเราไม่ไปสัมผัสโดยตรง
ดังนั้นจากข้อเท็จจริงจึงยังไม่มีสิ่งที่ต้องตื่นตระหนก และนี่คือคำแนะนำสำหรับผู้เลี้ยงสัตว์ครับ
ลดการสัมผัสโดยตรงเราต้องค่อยๆปรับพฤติกรรมของตัวสัตว์ที่เคยนอนกับเจ้าของมีการสัมผัสกอดจูบหรือการให้อาหารเหลือจากคนไปให้สุนัขก็ต้องมีความเสี่ยงเพราะบางทีคนไม่มีอาการแต่อาจจะมีเชื้ออยู่ในอาหารถ้าท่านติดโรคโควิดแล้วนะครับสัตว์ของท่านก็มีโอกาสต้องแจ้งข้อมูลหรือประวัติความเสี่ยงให้กับสัตวแพทย์เพราะเราต้องการลดโอกาสในการแพร่โรคระหว่างคนสู่คนแล้วคนสู่สัตว์
แต่สรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงครับ
เคสที่มีการแชร์กันเราไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะติดโรคแต่เราทำตามแนวปฏิบัติว่าเมื่อเราทราบประวัติจากเจ้าของว่าเขาป่วยจากโควิดเราก็มีการป้ายจากจมูกจากก้นนะครับเพื่อจะดูว่าเขามีการติดเชื้อไวรัสหรือไม่ต้องยืนยันอีกครั้งยังไม่มีรายงานในการติดเชื้อจากแมวหรือสุนัขกลับเข้าสู่คนแต่ตรงนี้เราก็ต้องทำการปฏิบัติตามแนวปฏิบัติที่ดีนะครับของสัตวแพทย์ที่ว่าลดการปนเปื้อนและลดอุบัติการณ์ตรงนั้นไป
ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม